เรากำลังจะเริ่มเดินเส้นทางเดินป่าที่ขึ้นไปหัวน้ำตกคลองลานกันนะครับ เริ่มต้นก็ดูทางนี่ครับ ทางขึ้นนี่เลย
เส้นทางนี้มีชื่อว่าคลองลานบ๊ะลาโกลนะครับ ซึ่งเป็นชื่อ หมู่บ้านกะเหรี่ยงโบราณที่เคยอยู่ตรงนั้นครับ
ตรงนี้ก็คือ คลองลานนะครับ ซึ่งเป็น ลำธารต้นน้ำตกคลองลาน สวยงามมากตรงนี้
หลังจากที่เดินขึ้นไปบนยอดน้ำตกคลองลานแล้วนะครับ ทางเดินป่า จากจุดนั้นไปถึงแคมป์เนี่ยเป็นทางเดินง่ายๆครับ ราบๆเลย มีลำธารเกือบตลอดทางนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องลุยน้ำ เดินประมาณ สี่ กิโลเมตร ก็ถึงจุดแคมป์ครับ จุดแคมป์เนี่ยเป็นลานกว้างใต้ดงไผ่ สามารถจะใช้ได้ทั้ง เปลหรือว่าเต็นท์ กว้างขวางมากครับ ใกล้ๆ จุดกางเต็นท์ก็จะมีลำธารให้สามารถจะใช้น้ำได้ แต่ก็ต้องกรองน้ำก่อนใช้งานนะครับ ที่นี่มีมีห้องน้ำ ก็จะต้องใช้ห้องน้ำธรรมชาติ ต้องระวังให้ห่างจากแหล่งน้ำด้วยครับ ลำคลองลานใกล้ๆแคมป์สวยงามมากครับ น้ำใสมีโขดหินสวยงาม เดินไปไม่เกิน ห้าร้อย เมตรครับ เราก็จะไปเจอ น้ำตกอีกแห่งหนึ่ง ชื่อว่าน้ำตก ลานเทนะครับ สวยงามมาก เป็นวังน้ำใหญ่เลย หลังจากหนึ่งคืนในลานแคมป์แล้วนะครับ เราก็จะเดินกลับบนเส้นทางเดิม ซึ่งก็มีระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร แต่อาจจะเบี่ยงลงไปเพื่อชมน้ำตก อีกจุดหนึ่งครับ ชื่อว่าน้ำตกวังลาน
พี่หนึ่งพี่หนึ่งอันนี้ น้ำตกชื่ออะไรครับ
อันนี้ คนไทยเรียกไอ้ที่อุทยานเรียกน้ำตกวังลาน แต่ภาษากะเหรี่ยงเรียกเจ้าบุเลครับ
เจาะภูเลนะครับเจาะภูเลเมื่อวานเมื่อวาน
ครับเจ้าบุเล เมื่อวาน
อีซิเล
เอเซเลครับ
เอเซเลนะครับ
ครับ
เอเซเล
เส้นทางเดินป่าต้นน้ำตกคลองลานนี้จะเปิดเป็นโรงเรียนนักเดินป่าของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ จะใช้เวลาเดินทาง สองวันหนึ่งคืน การเดินไม่ยากเลยครับ เหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่จะมาหัดเดินป่า สามารถจะติดต่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page โรงเรียนนักเดินป่า